เขาทำกับแม่แบบนี้ก็ไม่จำเป็นว่าที่เราจะต้องรังเกียจเขา
หัวอกผู้หญิงที่โดนผู้ชายทิ้งไปมีคนใหม่ ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของเรา
ไม่โกรธเลยเพราะว่า ยังไงเขาก็เป็นพ่อเรา
เก้าอย่างเงี้ยหรอ
ฮะ
พุทธชัยไม่คุ้นเลยใช่ไหมพี่นามสกุล
ไม่มีครับ พุทธชัยน้องน้องนั่นเปล่า
อันนี้จะตามหาใครนะครับ
พ่อค่ะ พ่อ
กลางสวนปาล์มเงียบสงบที่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี สาวมุสลิมวัย สามสิบเอ็ด ปีในฐานะสะใภ้ที่ดูแลสวนปาล์มกันเองกับแฟนอย่างเรียบง่ายกับเรื่องราวภายในใจที่ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟัง ชุดและนิกอบที่เธอสวมใส่ ทำให้เราเห็นแววตาแห่งความหวังของเธอได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ แววตาที่ฟ้องความรู้สึก ยิ่งเผยออกมาเมื่อเธอต้องยอมรับว่าหนึ่งอย่างในชีวิตยังไม่เคยได้คำตอบมาก่อน นั่นก็คือเรื่องพ่อละครับ
เอ่อพ่อกับแม่ได้แยกทางกัน
ตั้งแต่ตอนที่เรา
น่าเพนน่าจะอ่าอนุบาลหนึ่งได้มั้ง
อนุบาลหนึ่งประมาณหก หกขวบห้าขวบหกขวบ
ประมาณนั้นมาแล้วก็ แต่ความเป็นเด็กเนาะมันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขัดแย้งอะไรกัน
อืม
แม่ให้ไปก็ไป ก็นั่งรถไปกับเขา
พี่วันเพ็ญจำได้นะครับว่าวัยเด็กเคยอยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกที่บ้านเกิดของพ่ออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่อบอุ่นหัวใจที่สุดในความทรงจำของชีวิต แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อผู้ใหญ่ไม่เข้าใจกัน ภาพความขัดแย้งเข้ามาแทนที่ความอบอุ่นจนกลายเป็นภาพที่ชัดเจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
จำภาพภาพที่จำได้คือ นั่ง จำได้ว่าแม่เรียกขึ้นรถแล้วก็ออกมาเลย
หรอ
ใช่
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
เล่นน่าจะเล่นอยู่
ที่บ้านน่ะเหรอครับ
ใช่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เล่นอยู่ยังไม่ได้ถอดชุดนักเรียนเลย
กลับมาจากโรงเรียน
ใช่ถ้าจำได้นะจำได้แค่นี้เลย
อืมอืมอืม แล้วยังไงแล้วแม่แม่เรียกว่ายังไง
บอก เพนขึ้นรถ แล้วก็จับแขนแล้วก็ขึ้นไปเลย
เหรอ
ใช่
อารมณ์ของแม่ตอนนั้นเป็นยังไงครับ
อารมณ์น่า เหมือนคนก็คนทะเลาะกันนะคะคนทะเลาะกันแหละ
อืม
แต่เราความเป็นเด็กเราก็ ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกัน จังหวะแม่เรียกก็ไป
เหรอ
ความที่ไม่ร้องไม่อะไรด้วย
คุณพ่ออยู่ตรงไหนณเหตุการณ์ตอนนั้น
พ่อก็ยืนอยู่ท้ายรถนั่นแหละค่ะ
เหรอ
เรียกเราให้เราลง แล้วเราก็มองมองด้วยความงง งงว่าพ่อจะเรียกทำไม
เออๆๆๆ
เพราะเราไม่รู้ว่า เขามีอะไรกัน <chuckles>
อ๋อแม่ดึงเราขึ้นรถ
ใช่
แต่พ่อยืนอยู่ท้ายรถแต่เรียกเพนลงมาแต่แม่บอกเพนขึ้นไป
ใช่ ใช่ ใช่
วันนั้นเราก็คือมองสายตาพ่อจนสุดทางเลยหรือว่ายังไงหรือก็ออกมาก็ออกจาก
ไม่ ภาพนั้นจำไม่ได้
อ๋อเหรอครับ
จำได้แค่ช่วงที่แม่ขึ้นรถพ่อเรียก แล้วก็นั่งรถไปเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม หลังจากวันนั้นแม่ก็พาเธอกลับไปอยู่กับตายายที่บ้านเกิดของแม่จังหวัดนครราชสีมา ปล่อยให้ความทรงจำเกี่ยวกับพ่อค่อยๆเลือนราง ไปอยู่บ้านคุณแม่มีคุณยายไหม
มีค่ะมีมียายแต่ตอนนี้ยายไม่อยู่แล้ว
ตาคุณยายอืม
ยายเสียแล้ว
ครับ บรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ดี ดีมากค่ะ
ก็ดีไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้คิดถึงพ่อ
ดี ใช่
ไม่น่าจากพ่อมาเลยก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ สิ่งแวดล้อมดีอยู่ค่ะ
อืม
ไม่ได้แย่
แล้วเรามาเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะพ่อหายไปไหน ไม่มีพ่อในชีวิตเหมือนคนอื่นๆหรืออะไรเงี้ยเกิดคำถามขึ้นตอนไหนครับ
ตอนโตประมาณสัก ป. หก ม. หนึ่ง อะ
ปหกมหนึ่งช่วงหัวเรียวหัวต่อพอดีเลย
ใช่ก็
รอยต่อ
ก็ช่วงนั้นน่ะแม่มีสามีใหม่ด้วย
อืม
มีสามีใหม่
งั้นแสดงว่าแม่หลังจากเลิกกับพ่อแม่ก็ครองตัวเป็นโสดมาตลอดจนถึงปสี่ปห้า
น่า อืม น่าจะประมาณนั้นแหละ เพราะว่า
อืม
เพนไม่ได้อยู่กับแม่แบบอย่างจริงจังอะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะอยู่กับยาย แล้วจะ
อ๋อ
รู้ว่าแม่มีใครตอนไหนก็มันไม่ค่อยได้คุยกันด้วย
อื
ส่วนใหญ่ยาย
ม
ยายเป็นคนเลี้ยง ไปไหนก็ไปกับยาย ทำกินอะไรก็ไปกับยาย อะไรอย่างเงี้ยเข้าป่าก็ไปกับยาย
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
ใช่
ชีวิตใหม่ที่โคราชของเราก็เท่ากับว่าผูกพันกับยายมากกว่าแม่
ใช่ ความผูกพัน แม่ ยายเหมือนแม่คนที่สองอะ
อืม
เพราะว่ายา ยายไปไหนมาไหนยายก็เอาไปด้วยตลอด
รักคุณยายไหม
รักค่ะ ตอนแกเสีย ก็ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงแกอยู่เลย <chuckles>
ชีวิตของเด็กหญิงวันเพ็ญดำเนินไปโดยมียายเป็นที่พึ่งทางใจจนกระทั่งเรียนจบชั้นป หก เตรียมสอบเข้าม หนึ่ง เธอมีโอกาสรับฟังความจริงในมุมของแม่ สาเหตุที่ต้องแยกทางกันกับพ่อแหละครับ
ได้คุยกับแม่ นึกถึงแล้วก็คุยกับแม่ว่าทำไมถึงได้เลิกกับเขา แล้วทำไมต้องพาเรามา อะไรอย่างงี้ เขาก็บอกด้วยพ่อมีแฟนใหม่ มีผู้หญิงใหม่จับได้อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยสุราด้วย พ่อหนักมาก
อืม
ก็เลยแม่ก็ไม่ไหว ก็เลยไม่อยากอยู่ ก็ออกตีห่างออกมาพาเรามาด้วย
แล้วเราฟังเรื่องนี้แล้วเราเป็นไง
ไม่เคย คิดก็คิดอยากจะตามหาเขามาอยู่เรื่อย
หรอ
ใช่ แต่เราไม่มีช่องทางไม่รู้จัก
ทำไมถึงอยากตามหาเขาล่ะ เรื่องราวของ ของคุณพ่อก็ในมุมของเราถ้าเราเป็นผู้หญิง รู้สึกยังไงกับหัวอกผู้หญิงที่โดนผู้ชายทิ้งไปมีคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยกับ ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของเรา เราไม่โกรธหรอ
ไม่โกรธ ไม่ ไม่โกรธเลย เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อเรา
อืม
แล้วก็อยาก ยังอยากเจอเขาอยู่ ใช่ ยังอยากเจอเขาอยู่ ไม่คิดว่าจะต้องรังเกียจเขาเขาทำกับแม่แบบนี้
อืม
ก็ไม่จำเป็นว่าที่เราจะต้องรังเกียจเขา เพราะว่า
อืม
เขาเป็นคนให้กำเนิดเรามา
แม้ความจริงที่ได้รับฟังจะเป็นเรื่องที่สะเทือนหัวใจผู้หญิง แต่ในบทบาทของคนเป็นลูกเมื่ออดีตกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ เธอก็ไม่คิดที่จะโกรธหรือเกลียดพ่อของตัวเอง แต่กลับมีเพียงคำว่าคิดถึงเท่านั้นนะครับ
แต่บอกว่าคิดถึง ไม่เคยลืมเลย ไม่ ไม่เคยลืมเขา แต่แล้วไม่เคยลืมเขาตั้งแต่เล็กยันโต ไม่เคยลืมเขาเลย นึกถึงเขาตลอด
อืม
นึกถึงว่าสักวันถ้าโต ถ้ามีกำลัง ก็จะตามหาเขา
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ถ้าเขายืนอยู่ตรงหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็อาจจะสตันแป๊บหนึ่ง <chuckles>
<laughs>
ว่า เออ พ่อยังอยู่ใช่ พ่อยังอยู่ ยังมีตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ ก็จะตกใจนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก
กัง ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไปตามหาแล้ว ครอบครัวใหม่เขาก็มี แล้วเขาบอกว่าไม่เคยมีลูกชื่อเพน
ก็ไม่เป็นไรก็ให้ได้รับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แค่นั้นพอ
เขาจะรับรู้ว่าลูกสาว คนนี้
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเพนค่ะชื่อจริงชื่อวันเพ็ญ
เหรอ เด็กหญิงวันเพ็ญ
ใช่
เด็กหญิงเพ็ญวันที่พ่อเรียกลงจากรถ เขาเรียกว่า
เพน
เพ็ญลงมาอย่างนี้เหรออืม
ใช่
ข้อมูลคุณพ่อมีอะไรบ้าง
ข้อมูลคุณพ่อ
คุณพ่อชื่อเล่นชื่ออะไรจำได้ไหมครับ
ชูชาติพุทธชัย
อันนี้คือชื่อจริง
ชื่อจริงของพ่อเลย
ชูชาติพุทธชัย
ชื่อเล่นชื่อชาติ
มีเบาะแสในใบเกิดไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับ
อืม
ใบเกิดมีชื่อนามสกุลที่อยู่มีไหม
มีครบเลยมีครบเลยค่ะ
เหรอครับโอ้ไม่น่ายากนะถ้าอย่างนั้นนะ
ใช่ ใบเกิดมันเก็บจนเก่ามากเลย
เหรอครับอืม
ใช่
โอ้ก็ไม่เก่าเท่าไหร่นะ
มันจะลางๆไปแล้ว
นะ เด็กหญิงวันเพ็ญพุทธชัย
ใช่
<coughs> ตอนนี้ตอนนี้ เรามีเราใช้ชื่อในระบบทะเบียนราษฎร์ชื่อนี้ไหม
ชื่อนี้ค่ะแต่นามสกุลเปลี่ยนเป็นของแม่
อ๋อ
ใช่ นามสกุลอย่างเดียวเปลี่ยนเป็นของแม่
โอ้พ่อเป็นคนไปแจ้งเกิด
ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่าเขาต้องรู้แน่ๆอยู่แล้วเด็กหญิงวันเพ็ญพุทธชัย โอ้โหมียันบ้านเลขที่บ้าน
ใช่มันมีครบหมดเลย
เจอ ยังไงก็เจอแต่ไม่รู้ ว่า
จะอยู่ไหม
อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าเจอเป็นเจอตาย
ค่ะ
เจอแบบยอมรับเจอปฏิเสธอันนี้ต้องไปลุ้นเอาปลายทางอีกทีนึง
อ่าค่ะใช่
หรือถ้าอันนี้มันเท่าไหร่แล้วนะสามสิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่สามสิบสองได้
ก็ไม่รู้ว่าบ้านเลขที่หลังเนี้ยในหมู่ที่ห้าตำบลอู่ทอง
ค่ะ
อำเภออู่ทองจะยังอยู่ในสภาพไหนหรือเปล่า
ใช่
คนในครอบครัวจะเป็นยังไงหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าต้องไปรอลุ้นเอาเนาะ ครับ กว่า ยี่สิบหก ปีที่พลัดพรากสู่ภารกิจแห่งความหวังของสะใภ้สวนปาล์มคนนี้ เมื่อเธอมีโอกาสมานั่งเปิดใจเล่าเรื่องนี้ให้อีเต้ยอีจันฟัง หัวใจที่มุ่งมั่นในการตามหาความหมายของคำว่าครอบครัว ซึ่งมีเบาะแสนำทางก็คือข้อมูลที่ระบุชัดเจนในใบเกิด แต่เอกสารเพียงแผ่นเดียวจะพาเธอกลับไปหาคนที่เธอเรียกว่าพ่อได้อีกครั้งหรือไม่ ต้องรอติดตามนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้